สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว วันนี้ถ่ายริมแดนให้ดูครับ สวนปาล์ม รกหน่อยครับ ไม่ค่อยได้ตัดหญ้า ฝนตกหญ้าขึ้นเร็วมาก
Oh no!
ที่ยี่สิบสามไร่ครับ ปาล์มสี่ร้อยสามสิบหกต้น วันนี้ก็จะมา ใส่ปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกสิบ ปกติ ซื้อแบบเป็นเม็ด วันนี้ลองเปลี่ยนยี่ห้อดูครับ ได้แบบเป็นผง เน้นราคาถูกไว้ก่อนนะครับ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ใส่ต้นละหนึ่งกิโล หวานรอบโคนเลย ปกติจะเป็นเม็ดสีส้มๆ แต่วันนี้ไม่รู้ทำไมยี่ห้อนี้เป็นผงสีขาว ใส่ต้นละหนึ่งกิโล ตรงนี้เป็นปาล์มปาล์มดินแดนครับ ตรงนี้เป็นทุ่งนา มีวัว แล้วก็เป็นสวนปาล์มของแปลงข้างเคียงครับ บรรยากาศสวนปาล์ม ขุด คูน้ำล้อมรอบครับ ไว้เก็บน้ำ ไว้กัน พวก วัวอะไรเข้ามาได้บ้าง ว้าว ครั้งที่แล้วใส่แมกนีเซียม ใส่เสร็จฝนตกได้ครึ่งชั่วโมงฮะละลายหมดเลย สวยเลย โอเคแล้วครับ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอตัวใส่ปุ๋ยก่อนครับ สวัสดีครับ